สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเลเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปวิ่งหลบสิ่งกีดขวาง ก่อนอื่นให้เด็กๆหาอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำหรือกรวย หรือสิ่งที่จะนำมาเป็นสิ่งกีดขวางต่างๆ ได้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วางสิ่งกีดขวางเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็วิ่ง เท่านี้ค่ะเด็กๆ วิ่งกลับด้วยนะ เก่งมากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งรอบค่ะ เท่านี้ค่ะเด็กๆ
เด็กๆวิ่งไปแล้ววิ่งกลับด้วยนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปหรือวิดีโอให้ครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ